สรุปการทำงานวันนี้นะครับ อ่าโอรอกำลังรอเข้าสายตัวอูมา ผู้รับเหมากำลังตอกลิ่ม อ่านี่ยกของหนักอยู่บนหัวเลยครับ นี่ก็ชุดพี่ต่อกับมาเข้าอีก ที วี เจ ศูนย์สาม อยู่ พี่ชาร์กำลังต่อสายพ็อก ที วี เจ ศูนย์สี่ โอ้ เข้าสาย ที วี เจ ศูนย์สี่ อยู่ครับตอนนี้ อ่าตัวนี้มัน ดี เอฟ พี ครับ ดี เอฟ พี ไม่แน่ใจว่าตัวไหน นี่ก็คือภาพนิ่งที่เรา อ่า มาร์ค เข้าสาย วาย ศูนย์หนึ่ง อืมนี่ก็ผู้รับเหมา ผู้รับเหมากำลังยกอุมาใส่ หนุ่มม้ากำลังเก็บสาย ให้สวยงามสามรอบครึ่ง บายบาย